อีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองมากๆนะคะ เมื่อ NetEase Games กับ Shueisha Games เนี่ยได้ประกาศเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าเกมใหม่ล่าสุดของพวกเขาในชื่อ unVEIL the world เกม RPG ผจญภัยในหอคอยขนาดยักษ์นะคะ โดยเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์นะคะ และเกมนี้เนี่ยเขาก็มี plan เปิดให้ลุยในวันที่ 30 ตุลาคม 2568 นี้ บน store ประเทศญี่ปุ่นทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย ในเกม unVEIL the world นะคะ จะให้เรารับบทเป็นตัวเอกที่สามารถเดินทางในหอคอยได้อย่างอิสระนะคะ ไขปริศนาที่ซ่อนอยู่บนยอดหอคอย ตัวเกมเนี่ยจะเน้นไปที่การต่อสู้แบบ turn-based ที่ใช้การ์ด skill วางแผนกลยุทธ์ในการเอาชนะศัตรูนะคะ แถมเกมนี้เขายังได้คุณเดมิสึโพสกะนะคะ ศิลปินผู้วาดมังงะชื่อดังอย่าง The Promised Neverland มาวาดตัวละครและฉากต่างๆในเกมด้วยทำให้งานภาพของเกมเนี่ยมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองสุดๆไปเลย เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้เนี่ยสามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่เว็บไซต์เกม unVEIL the world กันได้เลยนะ แถมยังมีของรางวัลตามยอดผู้ลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยนะ แต่สำหรับชาว global เนี่ยก็คงต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะคะ เพราะเขาเนี่ยยังไม่มี plan เปิดให้บริการเร็วๆนี้อย่างแน่นอน แต่ถ้ามีข่าวดีเนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตบอกกันอย่างแน่นอน